พระคาถาหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม คาถาโชคลาภ การงานสำเร็จดังหวัง น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันทางช่องไลสาระกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ คาถาหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม คาถาโชคลาภ การงานสำเร็จดังหวัง คาถาหลวงพ่อกวย อีกหนึ่งคาถาที่มีพุทธคุณโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จอย่างใจนึกหวัง รวมไปถึงเรื่องของโชคลาภ หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามนั้น เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัดชัยนาท เป็นที่ศรัทธาของประชาชนที่ยังคงเดินทางไปกราบไหว้ที่วัดโฆสิตารามอย่างเนืองแน่น รวมไปถึงวัตถุมงคลอย่างเหรียญหรือพระเครื่องของท่านได้รับความเลื่อมใส และได้รับความนิยมในการบูชา อาทิพระสมเด็จปกโพธิ์เก้าใบ พระสมเด็จหลังรูปเหมือน พระแหวกม่าน สำหรับพระคาถาหลวงพ่อกวย ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาว่า สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ อิติ สุขะโต ชุตินทะโร นะโมพุทธายะ นะสิวัง พรหมามะอะอุ อย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร โสทาโย นะโม นะมัสสกาโร โสทายะ อิมังคาถา พุทธมาเรโส ธัมมะมาเรโส สังฆมาเรโส ท่านผู้ฟังครับ ประสบการณ์จริง ปาฏิหาริย์หลวงพ่อกวย เพียงแค่แวะไปกราบไหว้รูปหล่อและลอดโลงศพท่านที่วัด ชีวิตพลิกผัน กลับมาเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เหมือนเกิดใหม่ เรื่องนี้ได้ขอแชร์มาจากเพื่อนใน Facebook ท่านหนึ่ง ท่านเล่าว่าเรื่องเกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องงานที่ผมทำอยู่ คือผมทำงานที่บริษัทผลิตรถยนต์รายใหญ่แห่งหนึ่งที่ชลบุรี ทุกปีจะมีการพิจารณาปรับขึ้นตำแหน่งความเหมาะสม ซึ่งปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไม่ดีเท่าที่ควร เลยมีการปรับลดจำนวนการเลื่อนตำแหน่งลดลง ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้น เรื่องคือหัวหน้าผมก็มีการเรียกมาคุยว่าในแผนกเรามีคนที่ถึงวาระ3คน ผมก็คือหนึ่งในนั้น วันที่เรียกคุย หัวหน้าผมก็บอกว่าเขาขอพิจารณา2คนก่อน เพราะพวกเขาดูแลการผลิตและคุมพนักงานฝ่ายผลิต ซึ่งมีลูกน้องจำนวนมากทั้งสองกะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่พวกเขาทั้งสอง ซึ่งผมได้ยินในวันนั้น ผมก็รู้สึกหมดหวังอีกแล้วในปีนี้ ซึ่งอายุงานและอายุตัวผมก็มากกว่าคนสองคนนั้น ผมเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจมากในตอนนั้น เพราะถูกดองมานานจนลูกน้องคนเก่าขึ้นมาเป็นหัวหน้าผมกันหมดแล้ว จนคิดจะลาออก เพราะความไม่ยุติธรรม และมีการเล่นพรรคพวกในวงการทำงาน ผมก็เลยขอลาพักร้อนกลับต่างจังหวัดบ้านเกิด พักผ่อนสภาพจิตใจ2วัน พอครบกำหนดเดินทางกลับผ่านแยกไฮสีหู จังหวัดสิงห์บุรี สายตาก็เห็นป้ายวัดโฆสิตาราม หลวงพ่อกวย สีฟ้าเล็กๆ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็น ผมก็เลยบอกกับแฟน น่าแวะไปไหว้ท่านสักหน่อย ทั้งที่ผ่านเส้นทางนี้เป็นประจำ แต่ไม่เคยมองเลย และก็เคยได้ยินชื่อเสียงหลวงพ่อมานานว่าท่านเก่งและดัง แต่ไม่มีพระของท่านสักองค์เดียว ทั้งที่ผมก็เล่นพระเครื่องสะสมพระเกจิดังๆ แพงๆทั้งนั้น เช่าทีเป็นหมื่นเป็นแสน เข้างานประกวดแท้ๆ สวยๆงามๆ เช่าหาแบบคนเล่นพระสะสมทั่วไป แต่ไม่เคยสนใจ จะสะสมหลวงพ่อกวยเลย และไม่ศึกษาด้วย ภรรยาก็บอกลองเข้าไปวัดกราบท่านดู ก็เลยเข้าไปครั้งแรก ก็ถามแม่ค้าขายของข้างทางไปเรื่อยๆ จนถึงวัดก็เข้าไปกราบรูปหล่อของท่านที่มณฑป ป้าคนหนึ่งดูแลตรงนั้นถามว่าทำไมไม่เข้าไปกราบและลอดโลงศพท่านล่ะ ขออะไรก็ได้ เรื่องการงานการเงินทุกอย่าง ก็เลยเข้าไปกราบและลอดโลงศพที่ละสังขาร แล้วก็อธิษฐานขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้ เพราะตอนนั้นเขาเสนอชื่อเข้าบอร์ดบริษัทแล้ว รอการอนุมัติจากท่านประธานบริษัทที่เป็นคนญี่ปุ่น เซ็นก็จบแล้ว ในวันนั้นที่ไปวัดหลวงพ่อตอนเย็นแล้ว คนน้อยผมก็ไม่รีบ พอออกมาก็มานั่งที่มณฑปที่ตั้งรูปหล่อ ก็บ่นกับรูปหล่อตามประสาคนน้อยเนื้อต่ำใจ เรื่องงาน เรื่องตำแหน่งไปเรื่อยๆ สักพักก็กลับมาทำงานตามปกติในวันรุ่งขึ้น ผ่านไปได้ประมาณ 2 อาทิตย์ หัวหน้างานก็เรียกผมเข้าไปคุยเกี่ยวกับเรื่องงาน และเล่าเหตุการณ์เสนอรายชื่อเลื่อนตำแหน่งให้ฟังว่าผู้บริหารคนไทยเซ็นอนุมัติแล้ว แต่ผู้บริหารญี่ปุ่นไม่เห็นด้วย มีการทักท้วงว่าเศรษฐกิจไม่ดี ไม่ควรขึ้นตำแหน่งมากขนาดนี้ ให้กลับไปทบทวนใหม่ หัวหน้าแผนกก็เลยมาปรับสัดส่วนใหม่ ลดเหลือแผนกละคน เขาเลยเสนอชื่อผมเข้าแทน เพราะสองคนนั้นตัดออกคนใดคนหนึ่ง ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน และตอนที่เสนอรอบแรกนั้น หัวหน้าญี่ปุ่นก็ทักเรื่องอายุงาน ว่าทำไมคนอายุน้อยกว่าขึ้นตำแหน่งเร็วกว่าคนอายุงานมาก เขาทำงานไม่ดีหรือ และเขาก็ทักว่าทำไม ไม่เลือกคนเก่าก่อนล่ะ และให้มาดูสายงานเป็นอาจารย์สอนงานสอนช่าง เพราะคนกลุ่มนี้สามารถสร้างคนรุ่นหลังให้เป็นกำลังหลักในอนาคตของบริษัทได้ ผมเลยได้เลื่อนตำแหน่งในปีนี้ ซึ่งผมก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ เพราะเขาแจ้งผมแล้วว่าจะไม่เสนอชื่อผมขึ้นไปอีก เรื่องออกมาพลิกผันอย่างนี้ได้ ถ้าไม่ใช่บารมีหลวงพ่อกวยที่ช่วยลูกหลานไว้ มันเป็นไปไม่ได้เลย ทำให้ผมศรัทธาและนับถือท่านแบบหมดข้อสงสัย และเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมา เลยเช่าเหรียญเดิมบางมาแขวน ก็ดีขึ้นในทุกเรื่อง เหมือนเกิดใหม่ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆ เหล่านี้ เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ